คดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนครเสียบบัตรแทนกัน เป็นคดีในชั้นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ ศาลฎีกา คำพิพากษาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ คดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้าออ่างททง 3/2566 คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้าออ่างททง 11/2566 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 29 กันยายน 2566 ศาลฎีกา วันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 คดีระหว่าง อัยการสูงสุดโจทก์นายนอหนู จำเลยเรื่อง ความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต คดีนี้จำเลยอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ลงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์รับอุทธรณ์วันที่ 13 มิถุนายน 2566 โจทก์ฟ้องว่าจำเลย ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดสกลนครสังกัดพรรคเพื่อไทย จึงเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงลงคะแนน ขั้นรับหลักการพิจารณาเรียงลำดับมาตรา และขั้นการลงมติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 142 143 146 147 โดยจำเลยในฐานะสมาชิกคนหนึ่ง ย่อมมีเสียงหนึ่งในการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 126 วรรค 3 รวมถึงมีหน้าที่อื่น ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือตามที่กำหนดไว้ ในข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2551 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลากลางคืนหลังเที่ยง สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 ปีที่ 3 ครั้งที่ 11 วงเล็บสมัยสามัญทั่วไปเป็นพิเศษ ประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. จำเลย กระทำความผิดหลายกรรมต่างกันกล่าวคือ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ขนส่งของประเทศพ.ศ. มาตรา 6 และมาตรา 20 จำเลยซึ่งลงชื่อเข้าร่วมประชุมด้วย ได้ใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ นำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายอื่นหลายใบอันเกินกว่าจำนวนบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่จำเลย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งจะพึงมี และ ใช้ได้เพียงคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งเสียง มาใช้แสดงตน และออกเสียงลงคะแนนของจำเลยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกรัฐสภาโดยเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวหมุนเวียน ใส่เข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนนและกดปุ่มเพื่อแสดงตน แล้วลงมติ ครั้งละหลายใบ ในการออกเสียงลงคะแนนในคราวเดียวกัน อันเป็นการใช้สิทธิออกเสียง ลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งเสียง ในการลงคะแนนมติในแต่ละครั้ง การทำของจำเลยทั้งสองครั้งดังกล่าวเป็นการขัดต่อหลักการพื้นฐาน ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกรัฐสภา ซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมาย หรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ขัดต่อหลักความซื่อสัตย์สุจริตที่สมาชิกรัฐสภาได้ปฏิญาณตนไว้ ขัดต่อหลักการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา ที่เป็นไปตามหลักนิติธรรม และขัดต่อหลักการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 126 วรรค 3 ที่กำหนดให้สมาชิกคนหนึ่งมีเพียงหนึ่งเสียงในการออกเสียงลงคะแนน ซึ่งการกระทำของจำเลยมีผลทำให้การออกเสียงลงคะแนนในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เป็นการออกเสียงลงคะแนนที่ทุจริตบิดเบือนขัดต่อกฎหมาย และข้อบังคับของประชุม ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาโดยชัดแจ้ง ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของผู้แทนปวงชนชาวไทย อันเป็นการกระทำการในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ และมิอาจถือได้ว่ามติของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในกระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้ อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ของประเทศพ.ศ. ดังกล่าว เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย และข้อบังคับการประชุมของรัฐสภา ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ 15 ถึง 18/2556 คดีระหว่าง พลเอกสมเจตบุญถนอม กับคณะ ผู้ร้องที่หนึ่ง นายวิวัฒน์นายวิรัต กัญญาสิริผู้ร้องที่สอง นายสายกังกะเวสินกับคณะ ผู้ร้องที่สามและนายพิรพันธ์สารีวิภาค กับคณะผู้ร้องที่สี่ กับประธานรัฐสภาผู้ถูกร้องที่หนึ่ง รองประธานรัฐสภาผู้ถูกร้องที่สอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาผู้ถูกร้องที่3ถึงที่312ว่าการทำของจำเลยดังกล่าว เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา อันเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ปวงชนชาวไทยโดยส่วนรวม ฝ่ายนิติบัญญัติสมาชิกรัฐสภาอื่น ประชาชน ผู้มีชื่ออื่น และเป็นการกระทำโดยทุจริต เหตุเกิดที่แขวงจิตรดา เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร จำเลยเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 36/2562 และ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.
2542 มาตรา 123/1 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 172 192 ประมวลกฎหมายยามาตรา 91 และนับโทษต่อจากโทษของจำเลยในคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 36/2562 ของศาลฎีกา แผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่า เป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ก่อนตรวจพยานหลักฐาน จำเลยขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็นรับสารภาพ ศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิจารณาแล้วพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 123/1 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา 91 จำคุกกระทงละ 1 ปีคำให้การรับสารภาพของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 คงจำคุกกระทงละ 6 เดือน รวม 2 กระทงเป็นจำคุก 12 เดือน นับโทษจำคุกของจำเลยคดีนี้ ต่อจากโทษจำคุกของจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 22/2565 ของศาลนี้ จำเลยอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา พิเคราะห์คำฟ้อง เอกสารท้ายคำฟ้อง สำนวนการไต่สวนของคณะกรรมการปปช. คำให้การรับสารภาพของจำเลย คำแถลงประกอบคำรับสารภาพของจำเลย และอุทธรณ์ของจำเลยแล้ว ข้อเท็จจริงที่คู่ความมิได้โต้แย้งในชั้นอุทธรณ์รับฟังเป็นยุติว่าการออกเสียงลงคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น เมื่อประธานในที่ประชุมแจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแสดงตน เพื่อตรวจสอบองค์ประชุม และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์แสดงตนมีองค์ประชุมครบถ้วนแล้ว ประธานในที่ประชุมจะแจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงคะแนนจากนั้น เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน โสตทัศนูปกรณ์ผู้รับผิดชอบดูแลระบบการลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์จะเปิดระบบการลงคะแนน เมื่อระบบการลงคะแนน ทำงาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์และกดปุ่มลงคะแนน แล้วดึงบัตรดังกล่าวออก เมื่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงคะแนนครบถ้วนแล้ว ประธานในที่ประชุม จะสั่งปิดการลงคะแนนจากนั้น ระบบคอมพิวเตอร์จะประมวลผลและแสดงผลการลงคะแนนต่อที่ประชุม เครื่องออกเสียงลงคะแนนแต่ละเครื่องสามารถใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนใด และจำนวนเท่าใดก็ได้ ทำให้สามารถใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใส่ในช่องเครื่อง ออกเสียงลงคะแนนเครื่องเดียวกันทีละใบต่อเนื่องกันได้ ในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ปิดระบบการลงคะแนน ระบบการลงคะแนนจะบันทึกข้อมูล จากฐานข้อมูลแล้วแสดงผลในรายงานการออกเสียงลงคะแนนเฉพาะชื่อ นามสกุลเลขที่สมาชิก พรรคที่สังกัดและเวลา เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2556 สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 ได้ประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. ขณะนั้น จำเลยดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 เข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าวร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอื่นด้วย โดยจำเลยในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งมีเสียงหนึ่งมีหนึ่งเสียง ในการออกเสียงลงคะแนน ครั้นเวลา 18:29 น.ประธานในที่ประชุมแจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแสดงตน และลงมติร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. มาตรา 6 จำเลยนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายอื่นหลายใบ มาใช้แสดงตนและออกเสียงลงคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายนั้นๆโดยเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวหมุนเวียนใส่เข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนน แล้วกดปุ่มแสดงตน และลงมติในการลงคะแนนคราวเดียวกัน ต่อมาเวลา 22:17 น.ประธานในที่ประชุมแจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแสดงตนและลงมติ ร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ พ.ศ. มาตรา 20 จำเลย นำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายอื่นหลายใบมาใช้แสดงตน และออกเสียงลงคะแนนแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายนั้นๆโดยเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวหมุนเวียน ใส่เข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนน แล้วกดปุ่มแสดงตน และลงมติในการลงคะแนนคราวเดียวกัน วันที่ 12 มีนาคม 2557 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ 3 ถึง 4/2557 ว่า ร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ของประเทศพ.ศ. ตราขึ้นโดยไม่ถูกต้อง ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และมีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 169 วรรค 1 และมาตรา 170 วรรค 2 ซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นสาระสำคัญมีผลให้ร่างพระราชบัญญัตินี้ เป็นอันตกไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 154 วรรค 3 ต่อมาวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 คณะกรรมการปปช.มีมติว่าการกระทำของจำเลยมีมูลความผิดอาญาฐาน เป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา 123/1 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประกอบมาตรา 192 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.
2561 และเป็นความผิดฐานเป็น เจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา 172 ประกอบมาตรา 198 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 ประกอบมาตรา 91 แห่งประมวลกฎหมายอาญา และจำเลยเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 22/2565 ของศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ คดีมีปัญหาที่ต้องวิจัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการแรกว่า ฟ้องของโจทก์เป็นฟ้องเคลือบคลุมและจำเลยหลงต่อสู้หรือไม่โดยจำเลยอุทธรณ์ว่า โจทก์บรรยายฟ้องในสาระสำคัญ อ้างเลขคดีและชื่อคู่ความของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ถูกต้อง ฟ้องโจทก์จึงเป็นฟ้องเคลือบคลุมและทำให้จำเลยหลงต่อสู้นั้น องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เสียงข้างมากเห็นว่า ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย จำเลยย่อมยกขึ้นอ้างได้ แม้จะไม่ได้ยกขึ้นในชั้นพิจารณาของศาลฎีกา แผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตาม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วรรค 3 โจทก์บรรยายฟ้องโดยสรุปว่า จำเลยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันมีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงลงคะแนนขั้นรับหลักการ พิจารณาเรียงลำดับมาตราและขั้นการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 142 143 146 147 รวมถึงมีหน้าที่อื่น ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ หรือตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2551 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2556 เวลากลางคืนหลังเที่ยง สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 ปีที่ 3 ครั้งที่ 11 วงเล็บสมัยสามัญทั่วไปเป็นพิเศษ ประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. จำเลย กระทำความผิดหลายกรรมต่างกันกล่าวคือ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. มาตรา 6 และ มาตรา 20 จำเลยซึ่งลงชื่อเข้าร่วมประชุม ได้ใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รายอื่นหลายใบอันเกินกว่าจำนวนบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่จำเลย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งจะพึงมีและใช้ได้เพียงคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งเสียง มาใช้แสดงตนและออกเสียงลงคะแนนของจำเลยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกรัฐสภารายอื่นโดยเสียบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวหมุนเวียน ใส่เข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนนและกดปุ่มเพื่อแสดงตน และลงมติคราวละหลายใบในการออกเสียงลงคะแนนในคราวเดียวกัน เป็นการใช้สิทธิ์ออกเสียง ลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งเสียง โดยการลงคะแนนมติในแต่ละครั้ง อันเป็นการกระทำการในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ปวงชนชาวไทยโดยส่วนรวม ฝ่ายนิติบัญญัติ สมาชิกรัฐสภาอื่นประชาชน ผู้มีชื่ออื่น และเป็นการกระทำโดยทุจริต ฟ้องของโจทก์ดังกล่าวจึงเป็นฟ้อง ที่มีการระบุถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยกระทำผิดครบองค์ประกอบความผิดที่โจทก์ฟ้อง จึงเป็น ที่โจทก์ฟ้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 123/1 แล้ว แม้นโจทก์บรรยายฟ้อง อ้างเลขคดีและชื่อคู่ความของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคลาดเคลื่อน จากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ 3-4/2557 เป็นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 18 ถึง 15 ถึง 18/2557 2556 ก็เป็นเพียงรายละเอียดปลีกย่อย ไม่ใช่ข้อสาระสำคัญที่จะทำให้ฟ้องโจทก์เป็นฟ้องเคลือบคลุม อีกทั้ง ในวันนัดพิจารณาคดีครั้งแรก จำเลยแต่งตั้งทนายความเข้ามา ศาลอ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังต่อหน้าจำเลยและทนายจำเลย จำเลยให้การปฏิเสธและยื่นคำให้การเพิ่มเติมในเวลาต่อมา จากนั้น ก่อนวันนัด ตรวจพยานหลักฐานจำเลยขอถอนคำให้การเดิมจากปฏิเสธและให้การใหม่เป็นรับสารภาพ โดยมีรายละเอียดชัดเจนอันเป็นการแสดงให้เห็นว่าจำเลยเข้าใจข้อหาและพฤติการ การกระทำความผิดที่โจทก์ฟ้องแล้วจำเลยไม่ได้หลงต่อสู้แต่อย่างใด เมื่อโจทก์บรรยายฟ้องครบองค์ประกอบความผิดดังที่วินิจฉัยมาข้างต้น ทั้งฟ้องโจทก์ยังได้บรรยายข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาและสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆ ตลอดจนบุคคลที่เกี่ยวข้องพอสมควรเท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดีแล้ว ฟ้องโจทก์จึงเป็นฟ้องที่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 อนุ 5 ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วรรค 3 และมาตรา 26 หาได้เป็นฟ้องเคลือบคลุม และจำเลยหลงต่อสู้คดีไม่ อุทธรณ์ของจำเลยข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยอุทธรณ์ของจำเลยประการต่อไปว่า กรณีมีเหตุสมควรที่จะรอการกำหนดโทษ หรือลดโทษสถานเบาหรือรอการลงโทษให้แก่จำเลยหรือไม่เห็นว่า ข้อเท็จจริงปรากฏตามรายงานเจ้าหน้าที่ฉบับลงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ว่าจำเลย ต้องคำพิพากษาจำคุก 16 เดือน ในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างบม้าออ่างทอทง 10/2566 ของศาลนี้ และคดีถึงที่สุดแล้ว กรณีจึงไม่อาจรอการกำหนดโทษหรือรอการลงโทษให้แก่จำเลย ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 56 ได้ และศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองลงโทษจำคุกจำเลยในอัตราขั้นต่ำ ตามที่กฎหมายกำหนดเหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดีแล้วไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงแก้ไข ที่ศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษามานั้น องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เห็นพ้องด้วย อุทธรณ์ของจำเลยข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น